สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้เราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้เมื่อเช้านี้มีฝนตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครบางส่วนนะครับแล้วก็บางส่วนแถบๆตอนเหนือของกรุงเทพ ก็น่าจะประมาณรังสิตดอนเมืองลำลูกกาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีฝนตกลงมาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวการใช้ชีวิตประจำวันนะครับการขับรถการใช้ยวดยานพาหนะการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีอยู่บ้านก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องไปมีความเสี่ยงกับการต้องไปติดเชื้อโควิดกันนะครับ เอาละครับวันนี้วันศุกร์ครับช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของแนวทางในการที่จะใช้มาตรการต่างๆเพื่อนำมาแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนหรือจะเรียกว่าหนี้ครัวเรือนก็ได้นะครับพูดคุยกับคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับปกติเราจะพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมแต่เนื่องจากว่าคุณมงคลติดภารกิจในต่างประเทศต้องขออภัยสักสองสัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะกลับมาใหม่แต่ว่าวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะมาคุยกันเช่นเดิมนะครับเรื่องของ เอ ดี บี ซึ่งเป็นตัวย่อย่อมาจากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียนะครับ เอ่อ อาเซียน Development จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจในทวีปเอเชียเราพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain นะครับในวงเงิน ห้าพัน ล้านบาท โดยจะเปิดให้ผู้ประกอบการโรงแรมและธุรกิจที่เป็น Supply Chain ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นบุคนิติบุคคลที่มีสัญชาติไทยถือหุ้น ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของทุนจดทะเบียนและมีใบอนุญาตในการประกอบกิจการนะครับหรือไม่ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการขอใบอนุญาตก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับรวมถึง ต้องมีผลประกอบการหรือว่ามีกำไรอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ปีย้อนหลังนะครับโดยจะมีสินเชื่อให้ในวงเงินต่อรายเนี่ยไม่เกินห้าล้านบาทสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีวงเงินไม่เกินสามล้าน ก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับโดยการชำระคืนนั้นมีระยะเวลานานเจ็ดปีนะครับอัตราดอกเบี้ย จะเป็นแบบคงที่ในช่วงสองปีแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับปลอดชำระเงินต้นกรณีชำระคืนเงินสินเชื่อตั้งแต่สองปีขึ้นไปนะครับส่วนในปีที่สามถึงปีที่เจ็ดเนี่ยสามารถใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันได้เต็มวงเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่ง จุดศูนย์ศูนย์ ต่อปี ซึ่งปัจจุบันใน เอ็ม แอล อาร์ ของธนาคารออมสินนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับถ้าหากว่าใช้บสย.ค้ำประกันกรณีที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบนะครับจะคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า ต่อปีแล้วก็กรณีที่บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงิน อัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ต่อปี จะคิดตามอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะยื่นผ่านทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหมดเขตวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับหรือว่าจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ที่ Facebook Fanpage นะครับ จี เอส บี Society อีกช่องทางหนึ่งนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของสำหรับใช้ในการคล้องคลอจาก เอส เอ็ม อี ดี Bank นะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกได้นะครับด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีต่อไปนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain นะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อของโครงการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับร่วมขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain นะครับโดยมีวงเงินในภาพรวมอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า นโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ที่ธนาคารออมสินขานรับมาดำเนินการนั้นนะครับวงเงินของโครงการเนี่ย จะมีจำนวนวงเงินเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณประภัสสรบุญอเนกด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องของมาตรการที่รัฐบาลจะเอามาใช้ ในการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณรัชดาครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ครับ ครับที่มาที่ไปเรื่องนี้แนวคิดนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณรัชดาครับ
ก็ดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะรู้สึกกังวลกับตัวตัวเลขหนี้ครัวเรือนอยู่นะคะที่เวลาสื่อกันออกไปเนี่ยมันจะมีสูงถึง
ฮะ
สิบสี่จุดหกสี่ ล้านล้านบาท
นั่นน่ะสิจริงๆผมผมอยากจะให้แยกก่อนด้วยซ้ำไปว่าหนี้หนี้สาธารณะคืออะไรหนี้ครัวเรือนด้วยกันแต่ว่ามันจะช้าเกินไปหรือเปล่าคุณรัชดา
เยอะมาก ก็ก็เอาเอาไม่เป็นไรเราเราแยกดีกว่าว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยคือหนี้ของของส่วนตัวเราอะนะ
<laughs> ควรใช่ไหม อ่าอ่าอ่าครับครับครับ
โดยโดยย่อเนี่ยมันก็น่ากังวลอยู่จริงอะนะคะแต่ว่าถ้าเราแยกออกเป็นหมวดเนี่ยมันก็จะเห็นว่า
ครับ
มันก็เป็นหนี้ที่อยู่อาศัยก็ประมาณห้าล้านล้านหนี้รถจักรยานยนต์นะคะหนี้การศึกษา
อืม ฮะ
หนี้บัตรเครดิตหนี้ไปประกอบอาชีพแบบนี้ค่ะ
โอ้ สารพัดเลย
ซึ่ง มันไม่ใช่ทั้งหมดว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดว่าแปลว่าเรากำลังจะตายแล้วนะเพราะว่าถ้าเราดูกรณีของถ้าเป็นหนี้ที่อยู่อาศัยกับหนี้สินรถยนต์แบบนี้
อ่ะ ครับ ครับ
ก็แปลว่าประชาชนเนี่ยคิดว่าเรามีกำลังซื้ออยู่ณระดับหนึ่งที่จะไปผ่อนหนี้ได้ใช่ไหมผ่อนธนาคารได้เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าสู่โครงการไปกู้เงินก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตขัดสนแบบชักหน้าไม่ถึงหลังแต่คิดว่าเรามีปัญญาจะจ่ายได้ก็มองแบบนี้ก่อนแต่ที่น่ากลัว
อืมอืม ครับ อ่า ฮะฮะ
ก็คือหนี้บัตรเครดิตกับหนี้อุปโภคบริโภคแบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้จะสะท้อนถึงว่าจ่ายรายจ่ายมากกว่ารายได้แต่ถ้าดูตัวเลขแล้วมันก็ประมาณห้าล้านล้านบาทซึ่งธนาคารเขาก็วิเคราะห์ว่าในส่วนตรงนี้มันไม่ได้โตขึ้นมากนักก็อยู่ในระดับที่
ครับ อืม ครับ
ต้องดูแลแต่ไม่ใช่ว่าต้องแบบสติแตกกันนะคะ
อ๋อครับครับ
รัฐบาลแล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารพาณิชย์ต่างๆก็ช่วยกันอย่างเต็มที่อะค่ะ
ครับ
เรื่องนี้จะให้รัฐบาลไปแก้หนี้ครัวเรือนเพียงฝ่ายเดียวมันก็ไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจาก
ไม่ได้ไม่ได้
ส่วนบุคคลใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องเข้าไปดูแล
ใช่ครับ อืม
ส่วนธนาคารเองเขาก็ยึดในหลักว่าเป็นหนี้ต้องใช้แต่ถ้าจะต้องไปไล่บี้กันจนสิ้นเนื้อประดาตัวถูกฟ้องล้มละลายเขาก็ไม่ทำเพราะว่ามันก็กระทบเขาวันนี้เราก็ต้องอยู่กันด้วยความเห็นอกเห็นใจอะ
อืม ฮะครับทีนี้พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอจะเข้าใจแล้วว่านิยามของเขาคืออะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มีแต่ละประเภทเนี่ยประเด็นตรงไหนหรือว่าหนี้สินประเภทไหนฮะที่รัฐบาลจะต้องนำมาตรการต่างๆมาใช้หรือมันต้องดูที่ลูกหนี้เป็นหลักหรือยังไงฮะหลักการตรงนี้คุณรัชดา
ก็ในส่วนที่รัฐบาลเข้าไปจัดการได้อย่างเช่นหนี้สินของครู
ครูอืม
ค่ะ ที่ของครูนะคะที่เป็นหนี้อยู่สหกรณ์ครูต่างๆวันนี้ก็คืบหน้าไปมากเพราะว่าเราก็ได้มีโครงการนำร่องกับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด สหกรณ์ครูอะค่ะที่เปิดให้ครูเข้าไปลงทะเบียนแล้วเข้าสู่โครงการเรียกว่า
ครับครับ
refinance ปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งก็ทำไปแล้ว ห้าหมื่นกว่ารายนะคะรวมเป็นวงเงินก็ห้าหมื่นกว่าล้านบาท
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเอาเงิน บำเหน็จตกทอดที่สะสมกันแต่ละเดือนที่จะไปใช้ในยามแก่เนี่ยเหลือสะสมได้เท่าไหร่เนี่ยวันนี้เนี่ยสามารถเอามาเอ่อขอกู้ใหม่ได้ใช้เป็นทรัพย์ค้ำประกันได้เพื่อที่จะให้ครูเนี่ยเอาเงินกู้ก้อนใหม่เนี่ยไปใช้หนี้ก้อนเก่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของภาระดอกเบี้ยอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่ทำให้
ครับ อ๋อ ฮะ อ่าครับ
ที่รัฐบาลช่วยนะคะส่วนกยศก็ปรับปรุงปรับหนี้เจรจาหนี้อะไรก็โอ้โหทำไปเยอะมากในส่วนของกระทรวงยุติธรรมก็มีมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะคะทำไปแล้วหกสิบครั้งค่ะก็ไกล่
ครับ อืม
ไปแล้ว ห้าหมื่น กว่าราย รวมทุนทรัพย์ทั้งหมดของคนที่มาร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้นะคะก็หนึ่งหมื่นกว่าล้านบาทก็ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนไปได้
ครับ หมื่นกว่าล้านนะฮะอืม
สี่พัน กว่าล้านนะคะจากยอดหนี้รวมหมื่นกว่าล้านนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้รัฐบาลช่วยก็ช่วยเต็มที่
ครับ
อย่างเรื่องของกฎหมายอันนี้จะสำคัญมากที่พี่น้องชาวประกันสังคมอะค่ะเขาต้องจับตามองนะคะว่าเราครม.ได้เสนอกฎหมายให้ เอาเงินส่วนหนึ่งที่สะสมอยู่ในประกันสังคมเนี่ยเอามาใช้ในปัจจุบันได้เพราะว่าเงินสะสมไว้ยามชรามันเป็นเงินในอนาคตแต่ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องหนี้สินหนี้เยอะเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินก้อนนึงเนี่ยมาใช้หนี้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าสามารถแก้กฎหมายพรบประกันสังคมได้เนี่ยก็จะสามารถเอาเงินที่เก็บสะสมอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งเอามาใช้ในการแก้หนี้ณปัจจุบันค่ะเรื่องนี้ก็อยู่ในชั้นของสภาผู้แทนอยู่ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมยังยังต้องใช้เวลาอีกนิดนึงแต่ว่าเรื่องที่ทำไปแล้วสินเชื่อครูกยศนี่ผลเป็นไงบ้างครับผลตอบรับ
ตอบรับดีค่ะแต่ดิฉันคิดว่าอย่างครูเนี่ยมันมี จำนวนคุณครูที่เข้าไปร่วมโครงการแก้หนี้ในเบื้องต้นเนี่ยห้าหมื่นกว่ารายก็
ห้าหมื่นกว่าอืม
ยังน้อยอยู่ คือมันมันเยอะแต่ว่าถามว่ามันน่าจะมากกว่านี้อาจจะเป็นเพราะยังไม่มั่นใจยังยังยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะแก้หนี้อะไรได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มอะนะคะ
ฮะ กับ กับ อ๋อ
คิดว่าในระยะต่อไปเนี่ยน่าจะดีมากเพราะว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยทำร่วมกับธนาคารออมสิน
กับ
ก็พอเปิดให้มีการรีไฟแนนซ์แล้วก็ออมสินเองก็ปล่อยกู้ใหม่เพื่อให้ไปใช้หนี้เก่าเนี่ยนะคะในดอกอัตราดอกเบี้ยคือ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในช่วงสิบปีแรกแล้วก็ระยะเวลาการใช้หนี้คืนสามสิบปีคือช่วยกันทุกฝ่ายอะค่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่โอ้โหเลยนะฮะ
ทีนี้ ลูกหนี้ใช่ต้อง
ร้อยละสอง
ค่ะก็เหลือที่ตัวลูกหนี้เองล่ะค่ะว่า
ครับ
เราก็ต้องฮึดสู้กันนะคะเป็นกำลังใจต้องมาวางแผนการแก้หนี้ให้เป็นก็เชื่อว่า
อืม
น่าจะหลุดจากบ่วงหนี้ตรงนี้ได้รวมถึงในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยอะค่ะ
ฮะ ครับ
ที่ร่วมกับธนาคารพาณิชย์ตอนนี้สิบสี่แห่งที่เปิดให้ทำการเรียกว่าโอนหนี้ข้ามธนาคารหรือว่าโอนหนี้จากถ้าเราเป็นหนี้ที่อยู่อาศัยหนี้บัตรเครดิตเนี่ยรวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วก็
ครับ อืม
กู้ใหม่เพื่อให้อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงก็ได้ในธนาคารเดียวกันหรือจะข้ามธนาคารก็ได้อันนี้ก็เป็นการ
ฮะ
รีไฟแนนซ์ ค่ะ ที่จะทำให้เราวางแผนการแก้หนี้ได้ง่ายขึ้น มีอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง เราจะได้หายใจหายคอได้สะดวกขึ้นนะคะ
ครับแหมฟังแล้วก็ถือว่าน่าน่าสนใจเอ่อคนที่เป็นหนี้เนี่ยนะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพพฤติการในการก่อหนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถึงจุดไหนถึงต้องควรจะเข้ามาสู่โครงการนี้บ้างฮะ
ค่ะ จริงๆเอ่อ ปัญหาในช่วงโควิดสองปีเนี่ย บางคนมีการจ่ายเงินต้นที่มีวินัยมาตลอดนะคะแต่ว่า
ฮะฮะครับ
มาสถานการณ์แบบนี้มันก็สะดุดท่านที่มีประวัติดีในเรื่องของการก่อหนี้นะดิฉันว่าถ้ามีมหกรรมเจรจาหนี้ไม่ว่าจะของกระทรวงยุติธรรมของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือที่มีการรีไฟแนนซ์ตรงนี้ไปคุยกับเจ้าหนี้เถอะค่ะ
ครับครับ อ๋อคุยเลยนะฮะอ๋อ
ไปคุยค่ะเรื่องเรื่องอย่างนี้ขอให้ไปคุยเถอะค่ะเพราะว่ายังไงซะเจ้าหนี้อ่ะเขาก็อยากให้เราจ่ายหนี้เขาเขาไม่อยากฟ้องล้มละลายหรอก
ครับ ฮะมาเสียเวลาค่าใช้จ่ายด้วยอะไรด้วยนะฮะสารพัดอย่างอืม
แต่ว่าต้องมา ใช่ ค่ะที่แต่มันต้องมาคุยกันว่าภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ธุรกิจเราแบบนี้เรามีเงินเดือนเท่านี้
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ไหวเนี่ย แล้วเราจะจ่ายได้เท่าไหร่
อ่าครับ
ก็ต้องทำแผนเอ่อลูกหนี้แผนการจ่ายเงินให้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 เจ้าหนี้ได้เห็นนะคะเอาเปิดใจกันนั่นแหละดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่า
ครับ อืม
มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ที่ผ่านมาของกระทรวงยุติธรรมก็คือเอาความจริงมาคุยกันน่ะ
ฮะฮะ ครับเพียงแต่ว่าเดิมทีเนี่ยลูกหนี้อาจจะยัง
อืม
ตะขิดตะขวงใจหนีดีกว่าอาจจะคิดผมสมมติคิดเล่นๆนะคุณรัชดาหนีดีกว่าไม่เอาแล้วยอมไม่เป็นแบ็คเวิร์กแบ็คลิสเลยก็ว่ากันไปแต่ว่า
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราเปิดใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหรือว่ามีคนกลางอย่างเช่นทางกระทรวงการคลังทางรัฐบาลเข้ามาอ่ะเดี๋ยวมาดูมานั่งคุยกันพูดง่ายๆว่าผมไม่อยากใช้คำว่าไกล่เกลี่ยเป็นหนี้มันต้องใช้หลักการที่ยังอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้ามีช่องทางให้ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ได้คุยกันปุ๊บเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับคุณรัชดา
ค่ะ ถูกค่ะเพราะเจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินน่ะได้เงินอาจจะไม่เต็มก้อนในทันทีแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้เลยส่วนเราเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้อันนี้เป็นหลักการที่ทุกคนต้องยอมรับแต่แต่ตอนนี้มันไม่ไหวอ่ะ
ใช่ใช่ ฮะ ครับหลักการอ่า อืมครับ
งั้นก็ไม่อยากจะหนีหรอกงั้นคุยกันดีกว่า
คุยกันดีกว่าอืม
แต่ แต่โดยมากคือลูกหนี้จะกลัวค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากเจอหน้าเจ้าหนี้อันเนี้ยถ้าเราต้อง ถ้าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องเขาจะสอนตั้งแต่เด็กๆว่า
กับ ว่า
ชีวิตเราเราต้องมีการวางแผนการเงินและเมื่อเข้าสู่วงจรหนี้เนี่ยต้องไปคุยกับธนาคารต้องมีการวางแผนยังไง
อ๋อ
ค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่สายนะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ฉันแก่แล้ว <laughs> จะไม่มีสิทธิ์ ปรับปรุงมันไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นเรื่องเอ่อความรู้ขั้นพื้นฐานนะคะ
ฮะฮะฮะ
และและและการเป็นหนี้เนี่ยมันเจรจาได้ทุกขั้นตอนนะคะ
ครับเอ่อ
แม้ว่าเรื่องไปถึงกระบวนการของศาลแล้ว อย่างเช่นของหนี้กยศเนี่ย
ครับ
กยศเขาใจดีมากนะคะ กับลูกหนี้อ่ะ
ครับ
ขอให้ไปคุยกับเขาเถอะแล้ว
อ๋อ
คนที่เป็นลูกหนี้กยศเนี่ยช่วยเห็นใจรุ่นน้องด้วยนะคะท่านเป็น
รุ่นน้องๆด้วย
ถูกค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเออได้เรียนจบมีรายได้ดีแล้วก็ไม่สนรุ่นน้องแล้วอย่าอย่าคิดอย่างนั้นเนาะ
อ่าครับเอาเป็นว่าถ้าถ้าใครเป็นหนี้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวโครงการที่รัฐบาลจะจัดต่อไปนี้จะเป็นยังไงต่อรัชดา
ในในระยะต่อไปนะคะก็คงจะเป็นที่ทำร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่า สิงหาคมนี้
ครับ
แนวโน้มก็จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะสถานการณ์โลกก็เราเผชิญกับภาวะเงินเฟ้ออยู่นั้นการที่จะชะลอภาวะเงินเฟ้อตรงนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือทางการเงินก็คือการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าเพิ่มอย่างระมัดระวังที่จะกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะคะ
ครับ ครับ
ให้น้อยที่สุด
ให้น้อยที่สุดอืม
นะ ทีนี้ในในการกระทบ กับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดเนี่ยสำหรับคนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยแน่นอนว่ามันก็คงจะมีในเรื่องของการพักเงินต้นหรือว่าจะพักดอกเบี้ยทางใดทางหนึ่งซึ่งรัฐบาลก็คงจะขอความร่วมมือจากธนาคารพาณิชย์
ครับ
ในส่วนธนาคารหรือสถาบันการเงินของรัฐเนี่ยก็อาจจะเป็นโครงการนำร่องออกมา
อืม
เพื่อที่
อืม
รองรับสถานการณ์ที่ดอกอัตราดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาส
ฮะ
ที่สี่ของปีนี้อะค่ะ
อืมครับอย่างนี้เราต้องเตรียมการยังไงบ้างครับรัชดาครับ
วันนี้ฉันเชื่อว่าเราต้อง <laughs> ทำบัญชีลูกหนี้แล้วแหละ ท่านผู้ฟังที่เป็นหนี้อยู่นะหลายท่านไม่ได้ไม่ได้มีหนี้ธนาคารเดียว
ฮะฮะใช่ใช่
หรือบัญชีเดียวใช่ไหม ที่น่ากลัวก็คือถ้าเราเป็นหนี้นอกระบบ
อืม
อันนี้น่ากลัวที่สุดวันนี้เรามาทำบัญชีกันค่ะว่าท่านเป็นหนี้เจ้าหนี้คนไหน
ครับ
วงเงินเท่าไหร่และ
ครับ
อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วเรามาวางแผนว่าเราจะแก้หนี้กับเจ้าเจ้าหนี้คนไหนเป็นอันดับแรก
อืม ครับ
เพราะว่าภาระที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าโดยหลักการทั่วไปก่อนก็คือ เราต้องปลดหนี้ที่คิดดอกเบี้ยเราสูงที่สุดก่อน
ครับ
นะคะ
อ๋ออันนี้เป็นหลักการก่อนนะฮะเพื่อจะลดอืม
ลอง หา หาหาความรู้เรื่องวิธีการแก้หนี้อะค่ะ
ครับ
มันหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วขั้นต้นก็คือทำบัญชีลูกหนี้ดูก่อนว่าเรามีเจ้าหนี้กี่กี่ราย
ใช่ ครับ
แล้วเรามีปัญญามีความสามารถที่จะจ่ายได้ทุกรายหรือเปล่าหรือ
อืม
มันเป็นบางรายเท่านั้นอันไหนที่เราไม่ไหวแล้วช่วงนี้เราก็ไปคุยกับเขาอะค่ะ
ครับ ครับอันนี้จะเป็นแนวทางที่น่าจะเกิดผลกับตัวเองมากที่สุดนะครับทีนี้ พูดถึงเรื่องของการแก้หนี้เนี่ยเรามีหน่วยงานของรัฐที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้บ้างไหมฮะคุณรัชดาครับ
มีหลายหน่วยงานมากนะคะ คือถ้าถามว่า ถ้าแก้หนี้นอกระบบ ก็ต้องไปจัดการกับเจ้าหนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็รับรับเรื่องอยู่นะคะ ก็เบอร์เอ่อหนึ่งเก้าหนึ่งทั่วไปก็ได้
ครับ
หรือถ้าสนใจในเรื่องของการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้อยากได้ข้อมูลเนี้ยก็สามารถโทรไปที่สายด่วนยุติธรรมหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งกดเจ็ดเจ็ดก็ได้ค่ะ
อ่าครับ ครับอันนี้เป็นเขาจัดงานอยู่ใช่ไหมฮะช่วงนี้
เขาเขาจะเป็นช่วงๆค่ะเขาจะทำไปแต่ละจังหวัดใช่ค่ะ
ช่วงๆนะฮะอืม
ก็จะเวียนไปทั่วประเทศอะค่ะ
อ๋อครับส่วนคนที่เป็นเป็นหนี้เป็นสินอยู่กับทางธนาคารของเอกชนเนี่ยอันนี้เราจะมีแนวทางยังไงรัชดาบรรเทานะผมใช้คำว่าบรรเทานะไม่ใช่หนี้
ก็ต้องไปคุย ก็ต้องหมายถึงว่าถ้าเป็นหนี้กับ เอ่อ เป็นหนี้กับธนาคารทั่วไปเหรอก็ต้องไปคุยกับเขาอะค่ะ
คุยกับเขาอืม ครับ
ใช่ค่ะ
คุยกับเขาว่าจะเอายังไงคุณจะคือมันต้องดูรายละเอียดแต่ละรายใช่ไหมฮะแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเนี่ยคุณรัชดาอืม
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ เพราะว่าธนาคารเขาไม่สามารถเอ่อพิจารณาแบบเหมารวมเป็นเกณฑ์กลางได้ก็ต้องดูศักยภาพในการ
ภาพรวมอืม ครับครับ
จ่ายหนี้ของลูกหนี้แต่ละรายเป็นหลักอะค่ะ แล้วก็ต้องคุยกันว่าเออหนี้อันไหนควรจะโปะก่อน
อ๋อ ครับ
อันไหนชะลอได้แต่ถ้ารวมเป็นหนี้ก้อนเดียวกันเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ไปกู้ใหม่นะกู้ใหม่เพื่อที่จะมาหนี้เก่า
อ๋อ กู้ใหม่อืม
แต่ทีนี้การกู้ใหม่ก็ต้องไปดูศักยภาพ ของตัวเราด้วยว่าเรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันอะไร
ครับ
มีเงินเดือนที่รายได้มั่นคงไหมธุรกิจเราคืออะไร มันก็เข้าสู่ประมวลการประเมินศักยภาพของลูกหนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อครับแต่ยังไงก็ต้องคุยกัน
ต้องคุยกันค่ะเบื้องต้นนะคะ
<laughs> จำนี้ นะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ใครที่
หมายเลขหนึ่งขออนุญาตค่ะ
เชิญเชิญฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
อีกเลขหนึ่งถ้าถ้าเรื่องแก้หนี้อยากจะโทร ถามข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยอะค่ะ
อ่าธปท
เขาก็มี ทางด่วนแก้หนี้ที่ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็ลองโทรไปที่หมายเลข
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ค่ะ
กับสิบสอง สิบสามนะฮะอันนี้โทรไปยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยปรึกษาหารือกันก่อนเบื้องต้นแต่ว่าสำคัญที่สุดเวลาโทรปรึกษาหารือเนี่ยอย่าปิดข้อมูลของตัวเอง
ค่ะ
หรือเปล่า
ค่ะต้อง
<laughs> บอกให้หมด
คืออาจจะไปถามก่อนว่าควรจะทำยังไง แล้วเมื่อเขาให้ไปคุยกับ
อ่าอ่า
ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ อันนี้ก็ต้องเปิดใจคุยกัน
อ๋อครับเขาจะได้รู้นะฮะอืม
ส่วน เรื่องของการ ค่ะส่วนเรื่องของการรวมหนี้ที่วันนี้มี สิบสี่ ธนาคารแล้วนะคะ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็อยากจะเรียนว่า เพิ่งเริ่มอะค่ะมันก็ไม่ได้อันนี้ก็พูดตรงๆนะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนพอไปยื่นขอรวมหนี้แล้วธนาคารเขาจะให้นะ
ฮะฮะ
อย่างที่บอกมันก็ต้องดูความพร้อมของ
อืม
ลูกหนี้แต่ละคนด้วยแต่ที่แน่ๆเนี่ยประโยชน์ที่จะได้นะคะก็คือหนึ่งอัตราดอกเบี้ยลดลงลูกหนี้ก็จะมีสภาพคล่องมีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นนะคะสองเหลือหนี้ก้อนเดียวเพราะมันรวมเอาทุกทุกอันมารวมกันแล้วและอัตราดอกเบี้ยในอัตราเดียวทำให้การชำระเงินมันง่ายขึ้น
ครับ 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 ครับ
ก็ไม่ต้องไปวางแผนว่าฉันจะจ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนก็คือมันอัตราเดียวและอันที่สามก็คือเราจะลดโอกาสการเสียประวัติลูกหนี้เพราะว่าถ้าเราเจรจาตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จ่ายคืนเจ้าหนี้เขาแล้วเราก็จะไม่โดนฟ้องล้มละลายเราก็ไม่เสียประวัตินะคะ
อ๋อ อ๋อครับอย่างนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะอ่าฟังดูแล้วก็น่าสนใจเอาละมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับคุณรัชดาครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ เข้าใจอยู่ว่าตัวนี้สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วนะคะแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าฟื้นตัวอย่างเต็มที่เหมือนช่วงก่อนโควิดแต่ว่าแนวโน้มทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวการส่งออกแล้วก็การ บริโภคกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะส่วนเรื่องหนี้ครัวเรือนที่กังวลกันอยู่ดิฉันมั่นใจว่าทุกปัญหามันมีทางออกก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ย้ำว่า
ครับ อืม
เราไปศึกษาวิธีแก้หนี้ครัวเรือนกันค่ะคนจำนวนมากเขาสามารถหลุดพ้นจากบ่วงหนี้ตรงนี้ได้
ครับ
แล้วภาครัฐก็จะมีมาตรการออกมาดูแลพี่น้องประชาชนเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณรัชดาครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณผู้ฟังครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจเรื่องราวของการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนนะครับอย่าลืมว่า ติดต่อกับทางธนาคารที่เป็นเจ้าของหนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทางของรัฐบาลเนี่ยใครอยู่ต่างจังหวัดอย่างวันนี้ เดี๋ยววันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยคุณผู้ฟังครับ ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับจะ จัดงานภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมบังคับคดีกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ จัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สิน แล้วก็หนี้ครัวเรือนขึ้นมานะครับซึ่งจัดมาแล้วในหกสิบครั้งด้วยกันแต่ว่า ข้อมูลที่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้จะจัดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยภาพรวมเนี่ยมีลูกหนี้ขอไกล่เกลี่ยอันนี้จัดไปแล้วนะฮะคุณฟังครับจัดไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามก็มีลูกหนี้ขอไกล่เกลี่ยจำนวนทั้งหมดใน ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายด้วยกันไกล่เกลี่ยสำเร็จ สี่หมื่นแปดพัน นะครับถือว่าตัวเลขเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นเอาละเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนถ้าใครมีปัญหาเรื่องของหนี้สินส่วนบุคคลหรือว่าหนี้สินครัวเรือนเนี่ยนะครับโทรศัพท์ไปที่สายด่วนยุติธรรมครับหมายเลขหนึ่ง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 แล้วก็กดเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่ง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 และกดเจ็ดเจ็ดเอาหมายเลขเดียวพอก่อนส่วนอีกหมายเลขหนึ่งก็คือสิบสอง สิบสามของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เช่นกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้เรื่องของธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับได้หรือ เอ ดี บี ได้มีการปรับการการคาดการณ์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชียเรานะครับที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาค สำนักงานเศรษฐกิจการคลังในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Reopen ธุรกิจโรงแรมกับ Supply Chain นะครับคำถามคือว่าวงเงินสินเชื่อถ้าโครงการเนี่ย มีวงเงินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ